ซอว์นี บีน ครอบครัว มนุษย์กินคน บันทึกนิวเกต คือสมุดบันทึกของเหล่านักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ภายในคุกนิวเกต ข้อมูลที่ถูกบันทึกในสมุดเล่มนั้นมันเต็มไปด้วยเรื่องเล่าสุดพิสดารล้ำลึกจากเหล่านักโทษคดีอุกฉกรรจ์ที่ถูกคุมขังด้วยโทษที่เด็ดขาด เรื่องที่เล่าส่วนมากจึงเป็นเรื่องที่มีความน่าสะพรึงกลัว และน่าสยดสยอง และหนึ่งในเรื่องเล่าเหล่านั้น ก็มีเรื่องเล่า ของครอบครัวมนุษย์กินคนที่ชื่อว่า ซอว์นี บีน และนี่ อาจจะคือเรื่องเล่าและตำนานมนุษย์กินคนที่น่าจะเก่าแก่มากอีกเรื่องหนึ่ง แห่งภาคพื้นทวีปยุโรป และประเทศสกอตแลนด์ ในปีคริสตศักราช 1500 หรือ 1600 ประมาณราวๆ 500 ปีก่อน ตำนานสุดสยอง ของกลุ่มครอบครัวมนุษย์กินคนที่มีขนาดใหญ่และมีจำนวนสมาชิกในครอบครัวมากสูงสุดรวม 48 ชีวิต โดยในบรรดาสมาชิกทั้งหมดต่างเป็นบรรดาลูกๆหลานๆของซอว์นี บีน ประกอบไปด้วยผู้ชายและผู้หญิงที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวไปจนถึงเด็กๆ เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย แน่นอน ว่าการที่ทุกๆคนเป็นเชื้อสายเดียวกันทั้งหมดก็เนื่องมาจากครอบครัวของซอว์นี บีน เป็นครอบครัวปิดทำให้มีการเสพสังวาสกันระหว่างกลุ่มคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อกับลูก แม่กับลูก หรือเหล่าบรรดาพี่น้อง จนเกิดเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ โดยประชากรในครอบครัวของซอว์นี บีน ดำรงชีพโดยการล่าและสังหารกินเนื้อคน เหยื่อของพวกเขาส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มนักเดินทางที่ดวงกุดเดินทางผ่านแหล่งกบดานของครอบครัวซอว์นี บีน ได้มีการคาดเดากันว่าเหยื่อของครอบครัวซอว์นี บีน อาจมีจำนวนสูงสุด ราว 1,000 ชีวิต ซึ่งก็เป็นจำนวนมหาศาลมากเลยทีเดียว ซอว์นี บีน หรืออเล็กซานเดอร์ ซอนนี่ เกิดมาในครอบครัวที่มีพ่อประกอบอาชีพสารพัดช่าง โดยเขาถูกเลี้ยงดูโดยพ่อเพียงแค่คนเดียว ไม่ได้ระบุถึงแม่ของเขาแต่อย่างใด ซอว์นี บีนโตมาแบบคนเกลียดค้าน ไม่เอาการเอางาน ทำอะไรก็ไม่เป็นโลเป็นพาย และไม่เคยประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ซอว์นี บีนค่อนข้างถนัดและเชี่ยวชาญเขา ใช้มันบ่อยเป็นเรื่องปกติสำหรับชีวิตของเขานั่นก็คือการใช้ความรุนแรงและก้าวร้าวว่ากันว่า ซอว์นี บีน มักจะมีเรื่องต่อยตีกับผู้คนเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตของเขาเลยเรียกได้ว่าเขานั้น เป็นไอสารเลวโดยสันดานก็ไม่แปลก เพราะแค่ใครพูดไม่เข้าหูเขานิดหน่อยซอว์นี บีนก็พร้อมจะละเลงกำปั้นของเขา ลงบนหน้าของคนผู้นั้นแบบไม่ยั้ง และจากพฤติกรรมที่เสพติดความรุนแรงของเขานี้ มันก็ได้ไปกระแทกใจสาวน้อยคนหนึ่งซึ่งสาวคนนี้เธอก็นับได้ว่านิสัยแย่และเกลียดค้าน แทบไม่ต่างจากซอว์นี บีนเลย ทั้งคู่ เป็นผีเน่าและโลงผุ เหมาะสมกันจริงๆชายโฉดและหญิงชั่วได้ตกลงปลงใจเป็นผัวและเมีย ทั้งคู่ ใช้ชีวิตร่วมกันแบบบัดซบแต่ด้วยที่ซอว์นี บีนเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศค่อนข้างสูง เขา จึงมีลูกชายและลูกสาวหลายคน ครอบครัวของเขา ต้องออกเดินทางร่อนแรมไปเรื่อยๆ เพราะนิสัยของเขา มักเป็นที่น่ารังเกียจทำให้ถูกขับไล่จากชุมชนอยู่บ่อยครั้ง ซอว์นี บีน ได้กระเตงลูกๆของเขา เดินทางไปจนถึงชายฝั่งทะเลแห่งหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่ากันโลเวอร์ เขา ได้ค้นพบถ้ำแห่งหนึ่งริมชายฝั่งทะเลซึ่งเป็นถ้ำขนาดใหญ่ แต่ทางที่จะเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ มันค่อนข้างสลับซับซ้อนจนค้นหายาก ทำให้ซอว์นี บีนตัดสินใจที่จะปักหลักอยู่ในถ้ำแห่งนี้กับครอบครัวของเขาอย่างถาวร ซอว์นี บีน ได้ร่วมกับลูกๆที่โตขึ้นมาหน่อย ออกตระเวนดักปล้นผู้คน ที่สัญจรผ่านไปมาในบริเวณชายฝั่งกันโลเวอร์ หากว่าใครดวงกุด ผ่านมาพบเจอกับครอบครัวของซอว์นี บีนก็เท่ากับว่าพวกเขา ได้ชะตาขาดลงไปแล้วเพราะนอกจากจะปล้นชิงทรัพย์และอาหารแล้ว ซอว์นี บีนกับลูกๆยังมักจะฆ่าเจ้าทุกข์โดยไม่ให้เหลือแม้แต่ชีวิตเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงคนแก่ หรือแม้แต่เด็กๆเรียกได้เลยว่า พวกเขา มีความเดรัจฉานในกมลสันดานค่อนข้างสูง และอำมหิตเป็นอย่างมาก ศพของเหยื่อที่เคราะห์ร้ายนั้น มักจะถูกนำไปโยนทิ้งในท้องทะเล ทำให้ในหลายๆ ครั้งแม้จะมีคนพบศพตามชายหาดก็ไม่สามารถสืบหาต้นตอและที่มาของศพเหล่านั้นได้ ครอบครัวของซอว์นี บีน เริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากการมีเพศสัมพันธ์กันเองและเนื่องด้วยเหตุผลนั้นจึงทำให้คนในครอบครัวลูกๆหลานๆของซอว์นี บีนที่เกิดมานั้น ส่วนมากมักจะมีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือปัญญาอ่อนทำให้คนในครอบครัวรุ่นหลังๆยิ่งห่างไกลจากคำว่าคนเข้าไปอีกเพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารในภาษามนุษย์ได้ซะด้วยซ้ำไปพวกเขานั้นทำได้แค่เพียงสื่อสารด้วยภาษาทางกายแบบง่ายๆเท่านั้น การขยายตัวของสมาชิกในครอบครัว ทำให้อาหารที่ดักปล้นมาจากเหล่านักเดินทางเริ่มไม่เพียงพอ สำหรับการดำรงชีพของสมาชิกทั้งหมด 48 ชีวิตนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้น ของแนวคิดใหม่ๆสุดพิสดารของซอว์นี บีนเพราะแทนที่จะเอาศพของเหยื่อที่ถูกฆ่าไปทิ้งลงในทะเลให้เสียของ ในวันนั้น ซอว์นี บีนก็ได้ลากศพของเหยื่อกลับไปที่ถ้ำและได้ชำแหละศพของเหยื่อเหล่านั้นเพื่อปรุงเป็นอาหาร ซึ่งเหล่าสมาชิกในครอบครัว ต่างก็ชื่นชอบรสชาติของเนื้อมนุษย์นี้เป็นอย่างมากทุกคน ถึงกับร้องออกมาเลยทีเดียวว่า Very good และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของซอว์นี บีน ก็ได้แหล่งอาหารใหม่ๆนอกจากการปล้นเพราะศพนั้นก็ถูกใช้เป็นอาหารอันโอชาได้ด้วยเช่นกัน ซอว์นี บีน ยังสอนให้สมาชิกในครอบครัว ฝึกแผนกลยุทธ์ ในการโอบล้อมล่าเหยื่อแบบฝูงสัตว์ป่าทำให้ครอบครัวของซอว์นี บีนเป็นกองทัพย่อมๆที่สามารถโจมตีคนกลุ่มเล็กๆแบบสบายๆซึ่งส่วนมากซอว์นี บีน ก็เลือกที่จะโจมตีเหยื่อที่สัญจรผ่านไปมา ริมชายหาดกะโลเวอร์ส่วนมากก็เป็นครอบครัวหรือกลุ่มคน ที่มีจำนวนไม่มากนักเพราะง่ายต่อการจัดการ หลังจากการไล่ล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็จะลากศพของเหยื่อผู้โชคร้ายกลับไปที่ถ้ำ นอกจากจะชำแหละศพของเหยื่อและกินมันในทันทีแล้ว พวกเขา ยังย่างเนื้อสดๆที่เหลือเป็นจำนวนมากแบบรมควันเพื่อถนอมอาหารให้กินได้นานๆอีกด้วย ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ อย่างเช่นกระดูกและหัวกะโหลก ก็มักจะถูกนำไปทิ้งในทะเล หรือบางครั้งก็ถูกทิ้งไว้ในถ้ำจนวางละเกะละกะ ซึ่งเนื่องด้วยเศษซากโครงกระดูกที่มีมากมายมหาศาลที่ทิ้งลงไปในทะเล จึงได้ลอยไปติดตามชายฝั่งจนเกลื่อนกลาด สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเมืองที่ได้พบ เพราะไม่รู้ว่า เศษซากเหล่านี้ มีที่มาแบบใด ชาวบ้าน ตั้งแนวคิดต่างๆนานา ตั้งแต่ที่ชายฝั่งแห่งนี้ มีกลุ่มโจรสลัดคอยดักปล้นฆ่าผู้คน หรือเรือที่สัญจรผ่านไปมา จนไปถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ เพราะเชื่อกันว่า พื้นที่บริเวณชายฝั่งกันโลเวอร์แห่งนี้ อาจจะมีปีศาจกินคน ที่ดักจับ และกินผู้คน ที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณแห่งนั้น ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ชาวบ้าน เกิดความหวาดกลัว และไม่กล้าใช้เส้นทางดังกล่าวในการสัญจรผ่านไปมา ซึ่งจะมีบ้างก็แค่กองคาราวานของกลุ่มคนต่างถิ่น หรือพ่อค้าเร่เท่านั้น และเมื่อไม่มีผู้คน สัญจรผ่านไปมา บริเวณชายหาดกันโลเวอร์แถบนี้ จึงมีสภาพที่รกร้างและดูน่ากลัว ซอว์นี บีนและครอบครัว จึงยังคงออกไล่ล่าเหยื่อไม่หยุดหย่อน จนมีญาติญาติและครอบครัวของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายหลายต่อหลายครอบครัวเข้าแจ้งความกับทางการ ว่าบริเวณนั้น มักจะมีผู้คนหายสาบสูญไปเป็นจำนวนมาก และยังพบเจอ เศษซากโครงกระดูกของมนุษย์เกลื่อนกลาดตามชายหาด ทางการ ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่นัก จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่จำนวนไม่กี่คน เข้าไปลองสำรวจดู หลายๆครั้งเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็มักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หรือในบางครั้งเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็กลับมาแบบไม่ได้ข้อมูลใดๆ ซึ่งแน่นอนล่ะว่าการหายตัวไปของคนกลุ่มนั้น ก็เท่ากับว่าทางการได้ส่งคนไปเป็นอาหารสดๆเข้าปากของซอว์นี บีนและครอบครัวของเขาอย่างง่ายดายนั่นเอง ทางการ เริ่มมืดแปดด้านกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ในภายหลังจึงได้ใช้วิธีสุ่มโดยการสุ่มจับผู้คน ที่มีท่าทางน่าสงสัย ส่วนมากก็เป็นพวกอดีตอาชญากรที่เคยก่อคดี และกลุ่มคน ที่มีความเชื่อนอกรีต หรือแม้แต่พวกคนวิกลจริตทุกคน ถูกนำตัวมาสอบสวน และมักจะถูกทรมานร่างกายเพื่อให้รับสารภาพ แน่นอนว่าโดยวิธีโหดๆแบบนี้ก็ย่อมมีทั้งคนที่ปฏิเสธและรับสารภาพแบบส่งๆไปเพราะถูกทรมานเอาอย่างหนักวิธีการดังกล่าวของทางการเป็นวิธีที่ชาวบ้านต่างเอื้อมระอาเพราะมัน ไม่ได้แก้ไขให้ตรงจุดแถมชาวบ้านตาดำๆยังเสี่ยง ที่จะตกเป็นแพะเอาง่ายๆจึงได้มีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยที่ก่นด่าและไม่พอใจกับพฤติกรรมการแก้ปัญหาของทางการซึ่งเป็นอันต้องเหลวไปซะทุกครั้งเลย และแล้วคราวซวยก็มาถึงสองสามีภรรยา ข้าวใหม่ปลามันดวงกุดเมื่อทั้งคู่ได้ชักชวนกัน มาขี่ม้าเล่นเพลินๆและได้เข้ามายังเขตบริเวณชายหาดกันโลเวอร์ บรรยากาศที่สวยงาม และปราศจากผู้คน มันได้ดึงดูดให้คู่รักทั้งสองเดินทางเข้าไป ในอาณาเขตที่อยู่อาศัยของครอบครัวมนุษย์กินคนของซอว์นี บีนและในตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังตกเป็นเป้าโจมตีของครอบครัวมนุษย์กินคนกลุ่มนี้เข้าให้แล้ว สายตา นับสิบคู่ กำลังจับจ้อง มาที่คู่รักที่กำลังขี่ม้ากินลมชมวิวแบบชิลๆและแล้ว เสียงกู่ร้องของคนเถื่อนก็ดังขึ้นกลุ่มคนจากทุกทิศทางก็พุ่งเข้ามาล้อมม้าของทั้งคู่เอาไว้ คนกลุ่มนี้มีทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเด็กๆผู้ชายและผู้หญิงเป็นจำนวนมากจากสภาพการแต่งตัว ที่ดูสกปรกมอมแมม และเสื้อผ้าขาดวิ่น ทำให้สองสามีภรรยา พอจะมองออกว่า คนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนเถื่อน เพราะแม้พวกเขาทั้งคู่จะพยายามพูดคุยและสื่อสารกับกลุ่มเด็กๆเหล่านี้มันก็เหมือนว่าจะไม่เป็นผล เพราะเหมือนพวกเขา จะฟังภาษาคน ไม่รู้เรื่องซะด้วยซ้ำพวกเขา ยังมีท่าทีที่ดุร้ายและก้าวร้าวราวสัตว์ป่า ในมือของทุกๆคน มีอาวุธแหลมคมนานาชนิดตั้งแต่มีดและขวานไปยังท่อนไม้และก้อนหิน โดยที่ยังไม่ทันตั้งตัวกลุ่มคนเถื่อนก็กรูเข้ามาลากตัวของพวกเขา ลงจากหลังม้าทำให้ม้าตกใจวิ่งหนีเตลิดไปชายหนุ่มได้ชักดาบออกมา และกวัดแกว่งมันไปมาแต่เหมือนกับว่าพวกคนเถื่อนเหล่านี้ ไม่มีทีท่าว่าจะหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ทั้งพวกมันยังมีท่าทางที่ก้าวร้าวขู่คำรามราวสัตว์ป่า พวกมันอาศัยจังหวะที่เขาเผลอกระชากตัวภรรยาของเขาออกไป และได้ใช้มีดปาดเข้าที่คอหอยของเธอในทันทีต่อหน้าต่อตาผู้ที่เป็นสามี เลือด ที่สาดทะลักแดงฉานประดุจท่อประปาแตกก็ถูกพวกมันกลูเข้ามาแย่งกันเลียกินอย่างอร็ดอร่อยเป็นภาพความบ้าคลั่งอันสุดวิปลาสชายหนุ่มหมดหนทางที่จะช่วยภรรยาสุดที่รักของเขา เขาจึงได้อาศัยจังหวะที่เผลอของเหล่ามนุษย์กินคนที่กำลังดื่มกินเลือดของภรรยาเขาและเขาก็ได้ตวัดกวัดแกว่งดาบตีฝ่าวงล้อมของพวกมันออกมา เขาจึงรีบวิ่งหนีไปแต่พวกมันก็ยังคงตามไล่ล่าเพื่อเอาชีวิตของเขาอย่างไม่ลดละชายหนุ่มหนีแบบสุดชีวิตและก็โคตรจะบังเอิญว่าในทิศทางที่เขาได้วิ่งหนีไปนั้นได้มีกองคาราวานกลุ่มใหญ่ที่เพียบพร้อมไปด้วยอาวุธครบมือชายหนุ่มวิ่งไปพลางตะโกนขอความช่วยเหลือไปพลางกลุ่มกองคาราวานได้เห็นสิ่งผิดปกติเพราะชายหนุ่มผู้นี้เขากำลังถูกไล่ล่าจากเหล่าวัยรุ่นและเด็กๆจำนวนมาก หนำซ้ำกลุ่มวัยรุ่นและเด็กๆเหล่านี้ ยังมีอาวุธครบมืออีกด้วย กองคาราวาน ได้ตั้งกำลังรบเตรียมพร้อมในทันที เมื่อพวกเขา เข้ามาในระยะอันไกลกลุ่มมนุษย์กินคนสุดโหดที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กและวัยรุ่นเห็นกองกำลังติดอาวุธครบมือที่มีจำนวนคนมากกว่าพวกเขาก็เกิดหวาดกลัวและล่าถอยแตกกระเจิงไป กองคาราวานได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือชายหนุ่มและได้ไต่ถามที่มาที่ไป ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นชายหนุ่มได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับกลุ่มกองคาราวานฟัง ก่อนที่จะนำทางไปในจุดแรกที่โดนซุ่มเล่นงานและที่ชายหาดแห่งนั้น เขา ก็ได้พบเพียงแค่ศพของภรรยาของเขาเท่านั้นที่นอนตายอย่างน่าอนาถพร้อมสภาพศพที่น่ากลัวตามร่างกายของเธอ ต่างเต็มไปด้วยบาดแผลรอยฉีกขาดที่เกิดจากการใช้มีดตัดและหั่นออกไป กองคาราวานได้ช่วยเหลือชายหนุ่มเก็บศพภรรยาของเขาไปและได้เข้าแจ้งเรื่องนี้ให้กับทางการรับทราบด้านทางการนั้นจึงได้นำเรื่องดังกล่าวไปกราบทูลพระเจ้าเจมส์ที่6แห่งสกอตแลนด์ หรือพระเจ้าเจมส์ที่1แห่งอังกฤษ พระองค์ จึงได้คิดที่จะสอบสวนเรื่องราวนี้ด้วยตนเองโดยพระองค์ ได้เกณฑ์กองทหารหลายร้อยนายพร้อมอาวุธครบมือติดตามพระองค์ไปและได้สอบถามข้อมูลต่างๆจากชาวบ้านท้องถิ่นจนรู้สถานที่ที่คนมักหายตัวไปอย่างแน่ชัดในบริเวณโขดหินหน้าผาขนาดใหญ่ของชายหาดกัลโลเวอร์ กองกำลังทหารได้ตามรอยสุนัขดมกลิ่นที่นำทางพวกเขาเข้าไปตามซอกหลืบของถ้ำจนไปเจอทางเข้าถ้ำขนาดใหญ่ ซึ่งแค่ไปถึงที่ปากถ้ำกลิ่นสาบของความตาย ก็ได้กระแทกเข้าเบ้าจมูกอย่างเต็มเหนียวและเมื่อกองทหารได้เดินเข้าไปสำรวจภายในถ้ำตามรายทางต่างก็เต็มไปด้วยโครงกระดูกและเศษซากของหัวกะโหลกวางเรียงรายกันอย่างเกลื่อนกลาดไร้ระเบียบ กองทหารเดินทางไปจนถึงส่วนลึกของถ้ำจึงได้พบกับแหล่งกบดานของเหล่ามนุษย์กินคนที่นั่นมีกลุ่มสมาชิกทั้งหมด 48 คนในครอบครัว และยังมีเศษเนื้อของคนที่ย่างรมควันแขวนเอาไว้เรียงรายเต็มไปหมด แม้จะมีท่าทีที่ขัดขืนอยู่บ้างแต่ด้วยจำนวนกองทัพของทหาร จึงทำให้ซอนนี่บีนบอกให้คนในครอบครัวนั้นยอมจำนนแต่โดยดีพวกเขาทุกคน จึงโดนทหารบุกเข้ารวบตัวก่อนที่พระเจ้าเจมส์ที่ 6 แห่งสกอตแลนด์ จะทรงรับสั่งนำเศษซากที่หลงเหลืออยู่และโครงกระดูกต่างๆของเหยื่อนั้นไปฝังซะให้เรียบร้อยและจับกุมซอนนี่บีนกับสมาชิกครอบครัวของเขา ไปขังไว้ในคุก เพื่อรอการไต่สวน ในการสอบปากคำนั้นซอนนี่บีนได้รับสารภาพมาแบบตรงๆว่าเขาและครอบครัวของเขาได้ออกตระเวนปล้นฆ่าและกินเนื้อของบรรดาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายตามหลักฐานที่ได้เห็นจริง ซึ่งนั่นก็ได้ทำให้ซอนนี่บีน ต้องถูกสำเร็จโทษโดยไม่ต้องถึงขั้นพิจารณาคดีในชั้นศาล โทษของพวกเขานั้น แบ่งออกได้สองแบบโดยฝ่ายชายต้องถูกโทษประหารชีวิตโดยการตัดร่างกายเป็นชิ้นๆและฝ่ายหญิง จะต้องโดนประหารชีวิต ด้วยการเผาอย่างสดทั้งเป็น โดยในวันที่ต้องถูกประหารนั้นทุกคนในครอบครัวต่างไม่มีทีท่าที่สลดหดหู่ใจหรือเกรงกลัวต่อความตายแต่อย่างใด พวกเขาต่างตะโกนโห่ร้องอย่างบ้าคลั่งใส่ฝูงชนที่ได้มามุงดูการประหารในครั้งนี้และแล้วภาพอันน่าสยดสยองก็ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับการประหารเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของเหล่ามนุษย์กินคนมันช่างยาวนานและน่าสะพรึงกลัว และนี่ ก็เป็นการปิดฉากครอบครัวมนุษย์กินคน ที่ออกล่าสังหารชีวิตผู้คนเกือบพันราย ในระยะเวลาเพียงราวๆ30 ปีเท่านั้นเอง อย่างไรก็ดี เนื้อหาของเรื่องราวทั้งหมดนั้นได้ถูกปรับปรุงอยู่หลายต่อหลายครั้ง พร้อมการใส่สีตีไข่ เพื่อแต่งเติมเรื่องราวให้ออกอรรถรสแบบเต็มขั้น ทั้งที่ตามเนื้อหาจริงๆนั้น ก็น่าจะมีแค่เพียงเนื้อหาช่วงต้นๆของเรื่องซอว์นี บีน และประวัติช่วงเด็กของเขา จนถึงในช่วงที่ออกปล้นฆ่าชาวบ้าน ที่ผ่านทางมาพร้อมเหล่าสมาชิกในครอบครัวเท่านั้น นั่น ก็บ่งบอกได้ว่า ซอว์นี บีน อาจจะเป็นแค่ฆาตกรปล้นฆ่าสุดโฉดทั่วไป และเขาอาจจะไม่ได้กินคน อย่างในเนื้อหาที่เล่าไปข้างต้นแต่อย่างใด
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ